สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามช่อง
ช่องวิโรจน์พาเพลิน
ช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ช่วยกดติดตามให้ช่องวิโรจน์พาเพลิน เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่ปิ่นเพิ่นสร้างบันได โอ้
ขาใหญ่ตกแล้วตกอีก
<laughs> โอ้ เปลี่ยนเป็นห้าขั้นเลยบาดนี้ แต่เก่าสามขั้นครับ
ขาน้องเอลทีสั้น
โอ้
เลยต้องเฮ็ดห้าขั้น
เพิ่นก็เลยตกดุเนาะ
แม่นจ้ะ ก้าวบ่ถึง
เพิ่นน่ะ โอ้ เพิ่นลงมือเฮ็ดเองผู้เดียวได้นี่พี่น้องได้ เพิ่นน่ะ เป็นเราก็ได้ โอ้ เก่งเก่งเก่ง <laughs> เอา มายิงกันเฮาบัดนี้ มายิงกัน เอา มายิงกัน เอา อาเทยิงกัน ลุกขึ้น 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 เอา ยิงมา ยิงมา ยิงมาเลย เอา ยิงมา โอ้ เอา ยิงเอลทีเด้อบัดนี้เด้อ ยิงเอลทีเด้อ ป้อง <laughs> โอ้ ตายเลยบ่
หลับตาไหม
โอ้ ผู้น่ะหลับตาพร้อม โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ เอา ยิงมาใหม่ ยิงมาใหม่
หนึ่ง สอง สาม ป้อง
โอ้
ยิงปูโลด ไม่ได้ยิงเอาพี่แม่ หนึ่ง สอง
เอา ยิงปูบัดนี้
ป้อง
โอ้ เอา ยิงคืนนะบัดนี้นะ เอา ป้อง
ลุกขึ้น ลุกขึ้น นี่เปิดท้อง นี่เลย เจ็บปะเนี่ย อันนี้เจ็บนี่ปะ เจ็บยิงแก้มแตก
โอ้ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเนาะ ทุกคนเนาะ โอ้ กำลังปรับพื้นที่ครับ
เดี๋ยวปรับภูมิทัศน์ ปรับภูมิทัศน์
โอ้ ห้องน้ำ โอ้ คือคักแท้พุ่นน่ะแม่ ป๊าดโธ่
ปลานวดเท้าเขาเนี่ย
โอ้ สไตล์ใดนี่
สไตล์เขยลาวครับ
สไตล์เขยลาว โอ้ พุ้นน่ะ
เขยลาว
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำเนาะ โอ้
อาบน้ำ พุ้นน่ะ นวดเท้าว่าผมว่า
มีหิน มีกระเบื้องเครื่องหนึ่ง โอ้ มีไม้อีกพร้อม
หินนี่บ่ได้เป็นหินธรรมดานะครับ
แม่นบ่ หินหยัง
ไข่แข่ครับ
หินไข่แข่ โอ้ มีหิน เฮ้ย แล้วน้ำมันไหลไปไสซั่น
มันมีวิธีอยู่ครับ
แม่นบ่
มันมีท่อพญานาคอยู่นี่ท่อหนึ่ง
โอ้ มีท่อระบายอยู่หั่นเนาะ ท่อระบายอยู่ใต้หินนี่เนาะ
ท่อน้ำเค็มนะครับ มีท่อน้ำเค็มอยู่หั่นอยู่ แต่ว่าเฮาเอาหินมา มันสิบ่เห็น
โอ้
ข้างใต้ก็เป็นซีเมนต์ครับ บ่แม่นดินเด้
แม่นบ่ โอ้ เป็นพื้นซีเมนต์อีกชั้นหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
พุ้นน่ะ มีชั้นวางสบงสบู่ โอ้
ไปสิไปเอา พุ้นน่ะ ค้อนไม้แดงไว้นี่
ใส่ ค้อนหนึ่ง ของดีของอันนั้นตัวนี่สแตนเลสอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ
อยากให้แขกเพิ่น
ชั้นวางสบู่แชมพู
อยากให้แขกเพิ่นมาใช้บริการเพิ่นประทับใจครับ
มีราวตากผ้าพร้อมเรียบร้อย โอ้ พุ้นน่ะ ฝักบัวกับ โอ้ บ่แม่นธรรมดาเด้พุ้นน่ะ สแตนเลสทั้งดุ้นเลย โอ้ ใส่ของดีของอันนั้นเลยตัวนี่ บ่ส่ำใดส่ำหนึ่งตัวนี่ พุ้นน่ะครับ ปรับระดับ โถโถโถ ห้องน้ำสไตล์เขยลาวครับ มีหิน โอ้ มีกระเบื้องเครื่องหนึ่ง มีหินเครื่องหนึ่งครับ โถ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  ครับ สำหรับชักโครกก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม มีสายชำลงชำระแล้วเรียบร้อยเนาะ นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม สายชำระนี่ก็ โอ้ อย่างดีได้ เขยลาวเลือกให้พี่น้องใช้นะครับ สแตนเลสอย่างดีเลย ทั้งสายทั้งด้าม ชักโครกนี่ก็คอตโต้อย่างดีเลยครับ ครับ นี่ท่านได้ต่อน้ำครับ นี่ เสร็จแล้วเราก็เช็ดทำความสะอาดครับ นี่ครับ จะเกลี้ยงแบบนี้ โอ้ ครับ ครับ ได้การครับ บาดนี้ สำหรับอีกห้องหนึ่งก็เรียบร้อยคือกันครับ โอ้ สายชำระแบบเดียวกันเลยครับ ทั้งสองห้องเลย นี่ท่านได้เปิดน้ำใส่ครับ โอ้ ช่างโหน่งกำลังบรรจงทาสีครับ น้ำยาเอลอยครับ เคลือบผิว โอ้ เห็นเด่นขึ้นอีหลีเนาะ นิพนธ์เนาะ
แม่นครับ
เห็นลายเด่นชัดขึ้นเลยครับ ตัว ขั้นตอนการทากะ ช่างโหน่งใส่หน้ากากปิดจมูกพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าใส่แมสพร้อมครับ เพราะว่ากลิ่นมันจะแฮงครับ กลิ่นมันจะแฮง กลิ่นฉุนครับ น้ำยาเคมีเนาะ โป้งเลยบ่ ใส่เว้าก่อน
เอาที่เฮ็ด
ใส่เว้าก่อน ครับผม
ครับผม แฮงยู แฮงยู
แฮงยู โอ้ ครับผม
ครับผม
โอ้